สมมติว่าแบบเราเป็น close friend แล้วเวลาถ้าเกิดไปเที่ยวสวนสนุกเนี่ยลองเปรียบเทียบว่าเหมือนแต่ละคนเนี่ยเหมือนเครื่องเล่นชนิดไหน
ผมขอเปรียบตัวเองได้ไหมฮะเพราะผมแบบผมเห็นตัวเองแล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกผม
อ่าอ่าได้ได้
ผมรู้สึกว่าผมเหมือนแบบไวกิ้งเป็นแบบไอ้ที่มันเป็นแบบวูวูอย่างเงี้ยเพราะแบบอารมณ์ผมมันสวิงช่วงเนี้ยผมรู้สึกได้เลยว่าแบบมันเหมือนไวกิ้งที่แบบขึ้นลงสายไปสายมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าจะให้เปรียบเขา คงเป็นไอ้ที่มันเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นรถไฟเหาะ
roller coaster
เพราะแบบอ่าประมาณนั้นมันจะมีความแบบ ความเซอร์ไพรส์ในบางอย่างที่แบบ เราไม่รู้ว่าเครื่องเล่นเนี้ยมันจะแบบน่ากลัวแค่ไหนแต่เรารู้ว่ามันน่ากลัวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบมันจะเซอร์ไพรส์แบบในแนวตลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ๆก็ยังไม่รู้อย่างที่ผมบอกว่าเขาแบบเนี่ยเห็นแบบเนี้ย
มีมุม
บางทีเขาดูแบบ ครับผมแล้วก็พูดเสียงต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันดูเรียบร้อยดูเป็นแบบ
<laughs> ครับ
นิ่งขรึมแต่ตัวจริงเขาไม่ใช่อย่างนี้ฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ตอนนี้อาจจะเป็นกำลังขาขึ้นอยู่
กำลังขา
อืม
รอที่จะแบบ
ขึ้นแล้วแล้ววู้อย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะ